วันนี้เราก็จะมาดูแผนผังองค์รวมนะคะ เนื้อหา ทั้งหมดเลยนะคะ ในหน่วยที่10บทที่1เนาะ เราจะเริ่มจากวัฏจักรของน้ำนะคะ วัฏจักรของน้ำเนี่ยก็คือ การหมุนเวียนของน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะมีลักษณะเป็นวงกลมนะคะหรือว่า water circle cycle นะคะ ก็ การที่มีวัฏจักรของน้ำเนี่ยก็จะทำให้น้ำเนี่ยไม่ได้หมดไปจากโลกใบนี้นะคะ น้ำที่อยู่ในแหล่งต่างๆเนี่ยเมื่อได้รับความร้อนนะคะก็จะเป็นกลายเป็นไอน้ำเนี่ย แล้วก็ลอยขึ้นไปในอากาศนะคะทีนี้เนี่ย เรามาดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะทาง ฝั่งซ้ายมือก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นหยาดน้ำฟ้านะคะหยาดน้ำฟ้าเนี่ยก็คือสิ่งที่ตกลงมาจากท้องฟ้านั่นเองนะคะ ชื่อเพราะมากๆเลยนะคะสิ่งที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเนี่ยก็จะมีฝนมีหิมะแล้วก็มีลูกเห็บนะคะ ฝนเนี่ยก็เกิดจากนะการที่ ละอองน้ำเนี่ย ไอน้ำเนี่ย ควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำเนี่ยทีนี้ละอองน้ำเนี่ยก็มารวมตัวกันนะกลายเป็นก้อนเมฆเนาะ ทีนี้ก้อนเมฆเนี่ยก็จะมารวมตัวกันด้วยนะถ้าก้อนเมฆมารวมตัวกันเนี่ยก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะ พอมีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ย อากาศที่พยุงก้อนเมฆเอาไว้เนี่ย เขาไม่สามารถพยุงก้อนเมฆ ได้แล้วนะคะ เพราะว่าก้อนเมฆเนี่ยมันหนักมากแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอน้ำเนี่ยที่เกิดจากการควบแน่นมากๆเนี่ยเขาก็จะตกลงมานะ กลายเป็นของเหลวเนาะ หรือตกเป็นฝน ลงมายังพื้นโลก นั่นเองนะคะนักเรียนอันนี้ก็คือการเกิดฝนเนาะ ทีนี้เรามาดู ปรากฏการณ์ต่อไปนะ อันนี้ก็คือหิมะนะคะเรามาดูว่าหิมะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ หิมะเนี่ยก็เกิดจากการที่มาบนโลกของเรานะคะมี แหล่งน้ำเยอะแยะมากมายนะเมื่อได้รับความร้อนเนี่ย ก็จะระเหยกลายเป็นไอเนาะแล้วก็ลอยขึ้นไปในอากาศนะคะ แล้วก็ ในไอน้ำนั้นเนี่ยเขาก็จะมี ผลึกน้ำแข็งอยู่ด้วยนะคะทีเนี้ย ไอน้ำ ที่มีผลึกน้ำแข็งเนี่ยเขาก็จะระเหิด นะ ระเหิด ออกไป เนาะระเหิดออกไปเนี่ยก็จะเหลือแค่ผลึกน้ำแข็งนะตรงนี้เป็นไอน้ำเนาะมีผลึกน้ำแข็งเนาะ ไอน้ำระเหิดไปหมดแล้วนะระเหิดไปหมดแล้วก็จะเหลือแค่ผลึกน้ำแข็งนะ ทีเนี้ยผลึกน้ำแข็งเนี่ย จึงตกลงมายังพื้นโลกนะผลึกน้ำแข็งตกลงมายังพื้นโลกนะเพราะไอ้น้ำเขาระเหิดไปหมดแล้วนะ ก็จะทำให้เกิดหิมะนะคะ ต่อไปนะการเกิดลูกเห็บนะการเกิดลูกเห็บนะ ลูกเห็บเนี่ยก็เกิดจากการที่ ก็จะมี จริงๆแล้วเนี่ยลูกเห็บเนี่ยเขา จะอยู่ในเมฆ คิวมูโลนิมบัสเมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากนะ แล้วทีนี้เนี่ย ในเมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ย นะก็จะมีผลึกน้ำแข็งนะ อยู่ข้างในนะมีผลึกมีน้ำแข็งอยู่ข้างในนะคะ น้ำแข็งเนี่ยก็จะเกิดการ พัดวนในก้อนเมฆนะ คิวมูโลนิมบัสนะพัดวนอยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็น้ำแข็งเนี่ยก็จะมีการพอกตัวนะ พอกตัวขึ้นเรื่อยๆนะ มีลักษณะเหมือนหัวหอมนะพอกตัวขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอกตัวอยู่ในก้อนเมฆคิวมูโลนิมบัสนะ เมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยก็คือเมฆ ที่ทำให้เกิดพายุนะ พอ ผลึกน้ำแข็งเนี่ย เกิดการ พัดวนและเกิดการพอกตัวในเมฆคิวมูโลนิมบัสมากขึ้นมากขึ้นนะแล้วก็ ทำให้เมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นนะแล้ว อากาศเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะพยุงก้อนเมฆ ได้ต่อไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จึงทำให้นะ มีลูกเห็บตกลงมาด้วยนะลูกเห็บนั้นก็จะเป็นของแข็งเนาะ นะ เมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยก็จะเป็น เมฆนะที่ทำให้เกิดพายุฝนนะ ในพายุฝนนั้นนะก็จะมีทั้งลมนะ มีทั้ง ฝนนะที่ตกลงมายังพื้นโลก นะฝนนั้นก็เป็นของเหลวนะแล้วก็จะมี หิมะไม่ใช่นะคะขออภัยก็จะมีลูกเห็บตกลงมาด้วยนะซึ่งลูกเห็บนั้นก็จะเป็นของแข็งนะคะ